สิงห์อาจปล่อยซิลวาหลังหมดสัญญาแล้ว เชลซีสนดึงหลังกลัดบัค ไกเซโดลั่นขอเวลาเรียกฟอร์มเก่ง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มนะผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่างนะครับผมสามารถกดที่ description ล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับและสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกหรือดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมมา ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับอันนี้นะครับ Array of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Array of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับมาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นบทความเปิดด้วยโอ้โหบทความยาวๆของคนนี้แล้วกันนะครับผมเจมส์ออลลี่นะครับผมของ ESPN นะครับผมพูดถึงเชลซีเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ มีหลายเรื่องเลย มีทั้งเรื่องของการเสริมกองหน้า การปล่อยตัวนักเตะออกไปนะครับผม แล้วก็มีการเสริมในตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับผมอ่ะพูดว่ายังไงนะครับผมเริ่มที่อันนี้ก่อนแล้วกันอ่ะจริงๆเนี่ย เจมส์ออลลี่นะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยพร้อมจะปล่อยนักเตะหลายคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาโลบาแมสเซนมาดูเอเก้นะเพื่อเป็นการระดมทุนในมาการซื้อนักเตะในช่วงเดือนมกราที่มันจะถึงนี้นะครับผมแล้วก็เป้าหมายหลักของเชลซีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองหน้านะครับผมอย่างวิเตอร์โอซิมเฮมแล้วก็อีบันโทนี่เนี่ยเป็น list ที่อยากได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนในรูปนี้นะครับผมก็คือซานติอาโกคิมิเนสนะของเฟเยนอร์ดนะครับผมก็แบบอยู่ในช่วงการพิจารณาด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ คนนี้เนี่ยเคยพูดไปแล้วว่าแบบส่วนสูงแล้วก็ยิงแบบแล้วก็เล่นได้ดีนะครับผมเป็นดาวซันโวของทีมอะไรประมาณอย่างเงี้ยผลงานดีต่อเนื่องนะครับผมก็ชื่อนี้ก็ถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงอีกรอบหนึ่งนะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามแหละว่าสุดท้ายเนี่ยซานติอาโกคิมิเนสจะมาบรรจบกับเชลซีหรือเปล่านะครับผม พูดต่อไปอีกนะครับผมมีเรื่องของการย้ายทีมของชาโลบานะครับผมแล้วก็มีอย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับผมทั้งดอร์ทมุนด์ก็สนใจมาเส้นด้วยนะครับผมว่าอยากจะเป็นแบบยืมตัวหรือว่าเป็นสัญญาถาวรเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับผมแล้วก็ มีอันนี้ที่น่าสนใจนะครับผมก็คือเขาบอกว่าในช่วงที่คนขวานะแกรมพอตเตอร์นะครับผมอดีตกุนซือของเรานะเป็นคนผลักดันในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าอยากจะได้โนนี่มาดูเอเก้นะครับผมมาด้วยสัญญา7ปีพ่วงออปชั่น1ปีเป็นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะพอ ตอนนี้เนี่ยคนซ้ายมาดูเอเก้เนี่ยก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าในยุคของโปเชติโน่เนี่ยไม่ได้ลงเล่นเลยและซออาจจะถูกปล่อยยืมก็ได้นะครับผมหลังจากเป็นตัวจริงแค่2นัดในฤดูกาลนี้เท่านั้นเองนะครับผมและมีอนาคตของโบรยาอีกนะครับผมต้องรอดูว่าจะมีการเสริมกองหน้าคนไหนมาหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มีคูคูเรย่านะครับผมที่เชลซีก็พร้อมจะปล่อยออกไปเหมือนกันแล้วก็คนสุดท้ายในข่าววันนี้นะครับผมนั่นก็คืออารอนแรมสเดลนะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเริ่มมองถึงตำแหน่งของผู้รักษาประตูแล้วนะครับผมแล้วก็อารอนแรมสเดลนะครับผมก็ยังเป็นคนที่เชลซีเนี่ยกำลังติดตามฟอร์มอยู่นะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงเล่นให้กับทีมอาร์เซนอลณปัจจุบันเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการย้ายออกจากทีมลอนดอนเหนือก็เป็นไปได้นะตามข่าวที่ออกมานะครับผมแล้วก็เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยูโร 2024 ด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมว่าจะมาในมกรานี้เลยหรือเปล่ายังไงถ้าสมมติว่าเลือกมาเอาจริงๆนะถ้าแรมสเดลต้องการย้าย มันก็คือต้องย้ายในช่วงมกราเนี่ยแหละไม่งั้นจะโชว์ฟอร์มไปลุ้นไปเล่นยูโร 2024 ไม่ทันเอาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับผมจากรายงานจากเจมส์ออลลี่ของ ESPN เล่ามาประมาณนี้คิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมขอไปพูดถึงวิกเตอร์โอซิมเฮมหน่อยนะครับผมเมื่อวานที่เล่าให้ฟังไปนะว่าจอที่จะต่อสัญญาใหม่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรอย่างเป็นทางการนะแต่มีรายงานจากโรมาโน่นะครับผมแล้วก็นิซ่าคิเซล่าของอีฟนิ่งซันดาร์นะครับผมโรมาโน่เนี่ยพูดถึงสัญญาใหม่นะครับผมของโอซิมเฮมว่ายังไงบอกว่าโอซิมเฮมเนี่ยพร้อมที่จะต่อสัญญาใหม่กับนาโปลีไปจนถึงปี 2026 เลยแล้วก็จะมีค่าฉีกสัญญาด้วยนะครับผม เขาบอกว่าอย่างที่เคยรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับผมว่านาโปลีเนี่ยไม่ได้ต้องการจะขายโอซิมเฮมในช่วงเดือนมกราเลยนะครับผมยังคงเป็นสิ่งที่ต้องพูดคุยกันต่อไปแต่ในความคิดของโรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่าการย้ายทีมเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ 2024 มากกว่านะครับผมเขาบอกความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงปีหน้าเนี่ยยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็ในเดือนมกราเนี่ยดูถ้าจะเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งค่าฉีกสัญญาเนี่ยจะถูกรวมอยู่ในสัญญาแล้วด้วยนะเพิ่งมีรายงานว่าจะอยู่ที่ประมาณ130ล้านยูโรนะครับผมแต่ยังได้รับการยืนยันแล้วด้วยเหมือนกันนะเขาบอกว่า น่าจะมีประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าโอซิมเฮมเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองในช่วงซัมเมอร์นะครับผมแล้วเขาก็รู้ดีนะว่าเชลซีเนี่ยให้ความสำคัญกับกองหน้าคนใหม่ด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะ นิซ่าคิเซล่าพูดคล้ายๆกันนะครับผมว่าวิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยได้ตกลงสัญญาใหม่กับนาโปลีนะจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราวๆประมาณ112ล้านปอนด์นะครับผมโอซิมเฮมเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของเชลซีนะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยกำลังวางแผนที่เซ็นสัญญากับกองหน้าตัวท็อปนะครับผมแล้วก็โอซิมเฮมเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับนาโปลีไปจนถึงปี 2026 และนั่นเนี่ยอาจจะทำให้ปิดโอกาสย้ายทีมในช่วงเดือนมกราก็เป็นไปได้นะแต่โอซิมเฮมเนี่ยอาจจะได้ย้ายหลังจากจบฤดูกาลนี้เขาบอกว่าการย้ายไปที่เชลซีซัมเมอร์หน้ายังมีความเป็นไปได้นะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าความหวังเนี่ยยังไม่ถูกปิดตายลงนะครับผมที่จะย้ายไปเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะเชลซีเนี่ยยังพิจารณาที่เซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่ในช่วงเดือนมกราหรือเปล่าเนี่ยอาจจะต้องรอดูนะครับผมว่าจะมีแผนอะไรสำหรับตลาดหน้าหนาวด้วยหรือเปล่าเขาบอกว่าเอ็นคุณครูเนี่ยตอนนี้ได้ยกระดับการฝึกซ้อมแล้วนะครับผมและอาจจะลงเล่นในช่วงในเกมที่จะเจอกับเชฟฟิลด์วันเสาร์นี้ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะก็ พูดคล้ายๆกันนะครับผมทั้ง2คนนะทั้งโรมาโน่แล้วก็นิซ่าคิงเซล่าพูดคล้ายๆกันบอกว่าการต่อสัญญาใหม่เนี่ยยาวไปถึงปี 2026 นะแล้วก็การที่จะย้ายมาในช่วงมกรานี้หรือเปล่าต้องรอดูแต่คิดว่าเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวเชลซีเองเนี่ยก็อยากจะได้โอซิมเฮมมาร่วมทีมด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณนี้112ล้านปอนด์120ล้านปอนด์นะตีเป็นเงินก็ประมาณ130ล้านยูโรนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าวิกเตอร์โอซิมเฮมจะมาบรรจบกับเชลซีหรือเปล่าหรือจะเป็นในชื่อก่อนหน้านี้ซานติเอโกคิมิเนสก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาจากการซื้อขายผ่านไปนะครับผมไปต่อกันที่คนนี้หน่อยแล้วกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจาก The Standard นะ Evening Standard นะครับผมแล้วก็เดวิดออนสตีนของ Athletic UK นะครับผมเปิดมาด้วยที่โพเชติโนก่อนเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยแดนคิวแพทริกนะครับผมของ Evening Standard นะบอกว่าในช่วงเริ่มต้นนะครับผมมันชัดเจนนะว่านักเตะของเชลซีเนี่ยค่าตัวแพงหลายคนนะยังทำผลงานได้ไม่ดีนะครับผมแล้วก็มีนักเตะหลายคนเนี่ยที่โพเชติโน่เนี่ยอยากจะได้เพิ่มนะครับผมว่าจะเป็นตัวจบสกอร์มิดฟิลด์ตัวรับนะครับผมตัวสร้างสรรค์เกมมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมแล้วก็มีเซนเตอร์แบ็กที่ผ่านบอลได้ด้วยซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยเข้าใจว่าโพเชติโน่เนี่ยมองว่าจะช่วยทำให้ทีมเนี่ยมีฟอร์มที่ดีกว่านี้ได้เหมือนกันนะ เดวิดออนสตีนเนี่ยพูดคล้ายๆกันนะครับผมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมสรรหาของเชลซีนะครับผมที่นำโดยลอเรนซ์จวตนะครับผมแล้วก็พอลวินสแตนลีย์เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของทีมอย่างเต็มที่นะแต่ในคนในรูปนะโพเชติโน่เนี่ยจะเป็นการได้รับข้อมูลมากกว่าว่าจะซื้อใครหรือจะยังไงแล้วก็อาจไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับผมไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเพิ่มเติมนะและเดวิดออนสตีนเนี่ยยังพูดต่ออีกนะครับผมบอกว่า เรื่องของการตัดสินใจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของบอร์ดบริหารใช่ไหมแล้วเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมการจากลาของเตียโกซิลบาเนี่ยอาจจะถูกมาพิจารณาในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้ก็ได้นะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยจะเซ็นสัญญากองหน้าในช่วงเดือนมกราคมแน่ๆนะและมีความเป็นไปได้ว่าจะเซ็นเซนเตอร์เพิ่มด้วยอีกหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็ไม่น่าจะเก็บเตียโกซิลบาหลังจากจบฤดูกาลนี้เมื่อสัญญาของเขาหมดลงแล้วนะครับผมก็เป็นไปได้ว่าอาจจะปล่อยเตียโกซิลบาออกไปด้วยเหมือนกันเพื่อจะหาเซนเตอร์ตัวใหม่มาทดแทนสำหรับตัวในอนาคตนะก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าจริงๆอาจจะไม่ต้องรอดูก็ได้นะมันก็ค่อนข้างจะชัดอยู่แล้วเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราก็หาเซนเตอร์เพิ่มอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมตามข่าวที่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องรอดูแหละว่าถ้าเตียโกซิบาย้ายออกไปจริงๆจะย้ายไปอยู่ทีมไหนจะกลับบ้านเกิดหรือเปล่าหรือจะยังอยู่ในยุโรปต่อไปเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนะครับวันนี้ข่าวเยอะเหมือนกันนะพอเตียโกซิบาจะย้ายออกเอ๊ะหรือมันจะเป็นคนนี้หรือเปล่านะครับผมคนในรูปนะครับผมชื่อว่านิโก้เอเวดีนะครับผมเป็นเซนเตอร์ที่เล่นปีกที่เล่นแบ็คขวาได้นะครับผมอายุ 27 ปีนะชาวสวิสนะครับผมเล่นให้กับโบรัสเซียบูเชนกาลาบักนะครับผมก็เป็นเซนเตอร์ที่เล่นได้ทั้ง เซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็คขวาด้วยนะครับผมเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยรายงานจากเฟเชอร์กิลแลนด์นะครับผมของทีมช็อกนะบอกว่า นิโก้เอเวดีนะครับผมถูกระบุว่าเป็นเป้าหมายของเชลซีในตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้นะครับผมเอเวดีเนี่ยเล่นได้ทั้งเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็เล่นแบ็คขวาได้ด้วยนะซึ่งมีราคาอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์นะและความอเนกประสงค์ของเขาเนี่ยถูกมองว่าน่าดึงดูดเนื่องจากรีซเจมส์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและเอเวดีเนี่ยมีสัญญากับกลัดบัคจนถึงปี 2027 แล้วก็พร้อมปล่อยจะในช่วงเดือนมกราที่จะถึงนี้นะครับผมเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเอเวดีได้เซ็นสัญญากับเอเย่นชื่อดังนะครับผมอย่างพีนี่ซาฮาวีนะซึ่งพยายามจะย้ายไปที่พรีเมียร์ลีกในตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยเหมือนกันอ้าวก็ต้องรอดูเดี๋ยวถ้าสมมุติว่า ข่าวคนนี้หนาหูคนนี้เดี๋ยวไปดูฟอร์มมาให้หรือว่าถ้าใครเคยดูฟอร์มของคนนี้นะนิโก้เอ็นเวดี้คนนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคเอาข่าวต่อไปวันนี้ข่าวเยอะ <laughs> อย่างที่บอกข่าวเยอะมากเอาไปพูดถึงคนนี้หน่อยมอยเซสไกเซโดนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ของไกเซโดในที่สัมภาษณ์กับ Sky Sports นะครับผมพูดถึงฟอร์มการเล่นของตัวเองแล้วก็การที่เลือกมาเชลซีนะครับผมแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างโปเชติโนกับตัวเขาด้วยรวมถึงมีไอดอลเป็นเอ็นโกโล ก็องเต้ด้วยเหมือนกันนะครับผมมอยเซสไกเซโดเนี่ยพูดเรื่องนี้นะครับผมบอกว่าโอ้โหทำไมถึงเลือกเชลซีมากกว่าลิเวอร์พูลนะเขาบอกว่าผมเนี่ยคุยกับเชลซีมานานแล้วเป็นไปไม่ได้นะที่จะบอกว่าไม่เคยคุยกันนะครับผมเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่กับผมตลอดสนับสนุนผมตลอดนะในช่วงซัมเมอร์นะครับผมเนี่ยโอ้โหต้องทุกข์ทรมานกับความที่จะแบบจะได้ย้ายหรือจะไม่ย้ายมันซับซ้อนนะที่จะได้ย้ายออกจากไบรตันนะครับผมแต่เชลซีเนี่ยอยู่กับผมอยู่จนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะครับผมแล้วก็มีที่ช่วงนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยโทรมาหาผมนะผมก็บอกว่ามันสายเกินไปแล้วผมต้องการเล่นให้กับเชลซีเท่านั้นนะครับผมและมันก็ยากที่จะปฏิเสธเชลซีด้วยนะ มีความรู้สึกกดดันในตัวเรื่องของค่าตัวหรือเปล่านะข่าวถามนะครับผมเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของค่าตัวนะแต่เพราะว่าคุณเนี่ยอยู่ที่เชลซีนะคุณต้องชนะเสมอเสมอเสมอทุกเกมเลยถ้าคุณไม่ชนะเนี่ยคุณจะรู้สึกกดดันนะครับผมเพราะว่าแฟนหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นทีมชนะเสมอบางครั้งมันก็ยากนะครับผมที่จะชนะนะเพราะว่าทีมอื่นเนี่ยก็แข็งแกร่งเช่นกันนะเรารู้ว่าเราคือเชลซีนะครับผมและเราเนี่ยเป็นทีมที่อายุยังน้อยอยู่ผมอยู่ที่นี่แค่4เดือนเท่านั้นเองทุกอย่างมันใหม่สำหรับผมนะผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละในอาชีพการค้าแข่งของผมนะที่ผมจะต้องประสบความสำเร็จมากขึ้นผมเนี่ยเล่นให้กับทีมชาติแล้วไบรตันเขาซื้อผมไปผมเล่นในฤดูกาลที่ดีกับไบรตันนะครับผมและผมก็รู้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยมันจะมาถึงนะเพราะในฟุตบอลมันจะมีช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีตอนนี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับผมนะและผมเนี่ยครอบครัวก็รู้สึกเศร้าใจรู้สึกทุกข์เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอ่านแล้วก็ฟังสิ่งที่พูดถึงกับผมในแง่ที่ไม่ดีนะมันยากนะครับผมพยายามที่จะกลับมาแข็งแกร่งในฟุตบอลที่เป็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งผมพร้อมจะทำสิ่งนี้นะผมพยายามจะช่วยเหลือทุกคนในทุกๆด้านเพราะพวกเขาเนี่ยอยู่กับผมเสมอนะครับผมในช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ช่วงเวลาที่เลวร้ายนะหลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าและก็ครอบครัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับ มีการพูดถึงความสัมพันธ์กับโปเชติโน่นะเขาบอกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะเขาปกป้องผมจากคำวิจารณ์นะครับผมเขาใจดีและอดทนกับผมจริงๆเขาเนี่ยรู้ว่าผมเป็นใครและนั่นคือเหตุผลที่ผมเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายกับเขานะครับผมและเขาก็ผ่อนคลายกับผมด้วยผมอยู่ที่นี่เพียงแค่4เดือนนะผมไม่ได้ร่วม pre-season เลยมันก็ยากสำหรับผมเหมือนกันและผมเนี่ยแน่ใจนะว่าผมเนี่ยจะกลับมาฟอร์มเรียกฟอร์มที่ดีกลับมาได้แน่ๆนะครับผมมีการพูดถึงกองเต้ด้วยนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเขามีไอดอล2คนนะมีทั้งเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็พอล ป็อกบาที่เป็นไอดอลในฟุตบอลของเขานะครับผมเขาเคยมีการเจอกับเอ็นโกโลกองเต้ด้วยนะเกมที่เจอกับไบรตันนะครับผมแล้วก็พอเกมจบลงเนี่ยเขาก็วิ่งไปหากองเต้แล้วเพื่อจะขอแลกเสื้อกองเต้ก็ใจดีนะแล้วจะได้กองเต้ก็บอกว่าได้แน่นอนมันเป็นช่วงเวลาที่เหลือเชื่อมากสำหรับผมนะครับผมก็ จริงๆบางข่าวก็บางบทสัมภาษณ์บางเรื่องเราก็รู้ไปอยู่แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้เอาให้มั่นใจเลยว่าไกเซโดเนี่ยพร้อมจะกลับมาช่วยทีมพร้อมจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาช่วยทีมแน่ๆก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันขอให้กลับมาไวๆให้มันสมค่าตัวให้มันสมค่าตัวที่แบบโอ้โหเราไปยืมมันเป็น epic เป็นตำนานในการไปดึงไกเซโดมากับลิเวอร์พูลตอนนั้นนะก็ขอให้ฟอร์มดีๆกลับมาไวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับมอยเซสไกเซโดคนนี้นะ โอเคช่วงท้ายๆแล้วก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากแมตต์ลอนะบอกว่าคนนี้นะเครนดี้ปาเอสนะครับผมเขาบอกว่าจะถูกเรียกจะเชลซีเนี่ยจะเรียกน้องเนี่ยมาฝึกซ้อมกับทีมนะครับผมในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงนะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เซ็นสัญญากับปาเอสมาแล้วนะครับผมที่ราคาประมาณ 17.27 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นะซึ่งได้ตกลงว่าจะย้ายมาหลังจากที่อายุครบ 18 ปีแล้วนะครับผมเขาบอกในระหว่างนี้เนี่ยปาเอสเนี่ยจะเดินทางมาที่อังกฤษประมาณ 2-3 ครั้งเพื่อเริ่มในกระบวนการการปรับตัวนะครับผมซึ่งการวางแผนจะย้ายเนี่ยมันจะต้องราบรื่นเท่าที่จะทำเป็นไปได้นะครับผมแต่สโมสรเก่าเนี่ยอย่างอินดิเพนเดนเต้เดวาเล่นะครับผมก็ให้ไฟเขียวกับปาเอสในการที่จะย้ายมาจะมาฝึกซ้อมกับเชลซีในช่วงสุดสัปดาห์หน้านะครับผมแล้วก็มีการร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาเจอกับโปเชติโน่นะครับผมเพื่อพูดคุยกับสตาฟของเขาด้วยเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยยังมีการระบุว่าปาเอสเนี่ยได้เริ่มเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะครับผมเพื่อจะเตรียมที่จะย้ายมาจริงๆนะแล้วก็มีการพูดคุยกับทีมโค้ชของเชลซีเกี่ยวกับโปรแกรมการฝึกซ้อมนอกสนามเพื่อนำไปใช้ที่เอกวาดอร์สำหรับเขาด้วยนะครับผมปาเอสเนี่ยอาจจะอยู่ข้างสนามในเกมที่เชลซีเจอกับนิวคาสเซิลในคาราบาวครับนะครับผมในช่วงอังคารหน้าที่จะถึงนี้ด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะโอ้โหแบบสื่อก็ชมนะตัวเทพเลยตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามาซ้อมจะมีภาพซ้อมอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคไปสั้นๆที่2ข่าวสุดท้ายนะครับผมเขาบอกว่าเกมที่จะเจอกับนิวคาสเซิลในนัดคาราบาววันอังคารหน้านะครับผมเขาบอกว่า ลุยส์ฮอลนะครับผมมีสิทธิ์ที่จะลงเล่นกับเชลซีในเกมที่เจอกับคาราบาวครับในสัปดาห์หน้าด้วยเหมือนกันอันนี้รายงานจากเชลซีซอสนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าน้องจะได้ลงหรือเปล่านะครับผมก็จะได้ลุ้นลงเป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวสำรองหรือว่ามีชื่อในมานั่งสำรองก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคทิ้งท้ายกันที่ถามแฟนแมนยูก่อนเลยอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจาก Sky Sport นะครับผมแล้วก็มีจาก Talk Sport ด้วยเหมือนกันนะรายงานจาก Sky Sport เนี่ยบอกว่าเกรแฮมพอตเตอร์นะครับผมมีชื่อโผล่เป็นเต็งหนึ่งที่จะมาคุมทีมแมนยูแทนนะครับผมแล้วเป็นกระแสที่หนักมากนะรุนแรงมากๆนะครับผมแล้วก็เอริกเทนฮากเนี่ยอาจจะหลังจากที่ถ้าสมมติมีการปลดเอริกเทนฮากออกไปด้วยเหมือนกันนะ Talk Sport พูดคล้ายๆกันนะครับผมว่าแมนยูเนี่ยกลับมาให้ความสนใจแกรมพอตเตอร์นะครับผมอดีตนายใหญ่ของเชลซีอีกครั้งหนึ่งถ้าพวกเขาเนี่ยต้องแยกทางกับเอริกเทนฮากขึ้นมาจริงๆนะถามแฟนแมนยูเลยแหละคิดว่ายังไงอยากได้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่นะอยู่กับแมนยูอาจจะฟอร์มดีก็ได้นะสำหรับแกรมพอตเตอร์นะครับผมแต่ถ้าถามว่ามาเชลซีไหมกูไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วนะครับผมเป็นตัวอื่นไปจะมากกว่านะถ้าสมมติว่าในกรณีหูยาวๆเลยถ้าพอสไม่ได้เรื่องจริงๆต้องมีเปลี่ยนก็ไม่เอาพอตเตอร์เหมือนกันแฟนแมนยูแล้วกันว่าอยากได้แค่ไหนนะครับผมก่อนหน้านี้ก็ก่อนที่ย้ายมาเชลซีก็แฟนแมนยูหลายคนก็อยากได้เหมือนกันนะคิดเอาแล้วกันก็คิดยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้นะกันนะครับผมสำหรับแฟนแมนยูเรื่องนี้นะโอเค ก่อนจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับ Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์อาจจะได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดว่าไงจะปล่อยซิลบาหรือเปล่าหรือไม่ปล่อยเราว่าอยากเก็บไว้ก็ลองแชร์มาดูนะแล้วก็ใครเคยดูฟอร์มของเอเวดี้มั่งนะครับผมกองหลังของกลัดบัคนะลองแชร์มาดูหน่อยแล้วก็ไกเซโดคิดว่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้เมื่อไหร่ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย